สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมพี่น้องคอหวยนะครับผมเนาะพี่น้อง นักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านนะครับผมพี่น้องครับผมมานะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็มาเจอกันกับบ่าวพัดอีกเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับในคลิปนี้พี่น้องครับผมผมก็มีแนวทางอีกชุดหนึ่งเอามาฝากพี่น้องเอาไปไว้พิจารณากันนะครับผมสำหรับแนวทาง งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมสำหรับ เลขชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นหวยซองของเจ้เล็กบางกรวยนะครับผมพี่น้องครับผมเนาะอาก่อนที่จะไปรับชมของงวดประจำวันที่สิบหกพี่น้องให้มาดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับผมเนาะพี่น้องจะได้เข้าใจนะครับผมพี่น้องจะได้ดูจะได้มีความมั่นใจนะครับผมเนาะว่าจะน่าจะเอาไปลงทุนกันหรือไม่นะครับผมสำหรับหวยซองเจ้เล็กนะครับผมเจ้เล็กบางกรวยหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรอบที่ผ่านมาให้ศูนย์เน้นศูนย์ตัวเดียวพี่น้องครับผมเนาะเด่นศูนย์ตัวเดียวนะครับผมพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผมเนาะจับคู่เข้าศูนย์ สอง สอง ศูนย์พี่น้องครับผมเนาะเน้นๆเลยตัวเดียวนะครับผมศูนย์ตัวเดียวเข้าศูนย์ สองพี่น้องครับผมเนาะถือว่าแม่นมากนะครับผมแม่นมากแนวทางชุดนี้ก็ถือว่าแม่นอยู่พี่น้องครับผมเนาะสถิติก็ดีอยู่ผมก็ติดตามมานานแล้วแหละนะครับผมผมก็มีอยู่แต่ผมไม่ได้มาทำคลิปลงให้นะครับผมเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมแต่สถิติมันก็ดีนะครับผมเนาะแล้วตัวเลขมันก็ไม่เยอะ นะครับผมเนาะน่าจะเอาไปไว้เป็นแนวทางเอาไปไว้ลุ้นกันนะครับผมสำหรับแนวทางชุดนี้เลขไม่เยอะด้วยนะครับผมเนาะพี่น้องเลขไม่เยอะนะครับผมเนาะเลขสวยด้วยแต่ละงวดนะครับผมเนาะก็เข้าดีเหมือนกันพี่น้องครับผมโดยเฉพาะตัวเด่นนะครับผมเนาะไม่พลาดนะครับผม สถิติก็ดีผมก็ติดตามมานานแล้วนะครับผมเนาะ สำหรับชุดนี้นะครับผมผมก็เลยอยากจะเอามาให้พี่น้องลองเอาไปไว้พิจารณากันอีกนะครับผมเนาะอ่าพี่น้องยังไม่เคยเห็นก็ให้พิจารณากันไปก่อนงวดนี้นะครับผมรอบนี้ก็พิจารณากันไปก่อนนะครับผมเก็บข้อมูลไว้ถ้ามันตรงถ้ามันโอเคอีกค่อยมาลงกันอีกนะพี่น้องเนาะมาพี่น้องครับผมมารับชมงวดนี้นะครับผมเนาะของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องครับผม นี่มาแล้วเด้อพี่น้องเด้ออ่ะได้มาแล้วนะครับผมทุกแนวทางผมได้มาหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทยอยทำคลิปลงให้นะครับผมมาพี่น้องครับผมได้อีกแล้วนะครับผมรอบนี้ เน้นๆอีกแล้วนะครับผมเนาะของเจ้เล็กบางกรวยงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพี่น้องเอ้ยเด่นสองอีกแล้วนะครับผมเนาะ เอาชุดนี้แนวทางชุดนี้ก็เด่นสองอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นสองบนหรือสองล่างนะครับผมเนาะแต่สถิติมันก็มาดีๆก็ล่างเด้อพี่น้องเด้อมาบ่อยอยู่ล่างนะครับผมล่างได้บนได้นะครับผมเห็นบ่สายวิ่งสายลูดนะครับผมสายวิ่งนี่บ่พลาดอีหลีเด้นั่น วันนี้ให้เด่นสองพี่น้องครับผมสองตัวเดียวเม็ดเดียวจับคู่สอง สี่ สอง หก สอง แปด สอง เก้าพี่น้องครับผมนะสอง เก้าอีกแล้วครับผมสอง สี่อีกแล้วสอง หกอีกแล้วนะครับสอง แปดก็มีนะครับผมไปตรงกันอีก กับหลายๆสำนักอยู่เด้อพี่น้องเด้อที่ผมมาลงให้นะครับผมเห็นไหมพี่น้องลองสังเกตดูนะครับผม แนวทางแต่ละชุดที่ผมมาลงให้ไม่ใช่ ไม่ใช่ข้อมูลมาจากหนังสือเล่มเดียวกันนะครับผมเนาะหลายๆสำนักนะครับผมเนาะมีหลายคู่มือหลายหลายหลายเล่มนะครับผมหลายคู่มือกัน คำนวณหวยนะครับผมพี่น้องครับผมอ่าดูตามนี้เลยพี่น้องครับผมนะอ่าสำหรับเจ้เล็กบางกรวยนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมพี่น้องครับ ก็ให้พี่น้องลองเอาไปพิจารณากันนะครับผมเนาะสำหรับเจ้เล็กบางกรวยนะครับผม งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นสองพี่น้องเอ้ยอ่าเด่นสองครับผมหลายสำนักก็มาสองอยู่นะครับผมเนาะที่ผมมาลงให้นะครับผมจากผู้ก็สองสี่สองแปดสองหกสองเก้าเน้นๆนะครับผมเลขไม่เยอะก็น่าลุ้นน่าลองกันอยู่นะครับผมเนาะก็ให้พี่น้องลองเอาไปพิจารณากันนะครับผมสำหรับ งวดนี้นะครับผมนะถ้ายังไม่มั่นใจก็พี่น้องดูไว้เป็นแนวทางกันก่อนนะครับผมเนาะงวดหน้ามาดูกันว่ามันจะเข้าไม่เข้านะครับผมเนาะงวดนี้ลองดูมันจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับผมเนาะอ่าตามนี้เลยพี่น้องครับผมขอพี่น้องท่านพิจารณานะครับผมเนาะเอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆสำนักกันนะครับผมแคปหน้าจอเอาไปไว้เป็นข้อมูลกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าผมชอบมากครับผมเนาะชอบสองมากงวดนี้นะครับผมเนาะสองสี่สองหกนะครับผมแค่นี้ชอบแค่นี้ครับผมสองเก้าก็น่าลุ้นนะครับผมเนาะสองสี่สองหกสองเก้านะครับผมหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับผมอาจจะสองหกสองเก้าสองสี่ก็ได้ครับผมเนาะสองแปดนี่ รอบนี้ไม่ชอบแปดนะครับผมเนาะหรือมันจะมาไม่รู้นะครับผมอ่าตามนี้เลยพี่น้องครับผมเนาะขอพี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมพิจารณาเอานะครับผมชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะมีแนวทางดีๆก็อยากจะเอามาให้พี่น้องแบ่งปันมาให้พี่น้องเอาไปไว้พิจารณากันเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้เป็นข้อมูลกันนะครับผมเข้าไม่เข้าไม่มีใครรู้นะครับผมเนาะแนวทางทุกตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมเนาะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมผู้ใดอยากซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผมมัก สองนะครับผมสองเด้อล่างตัวเดียวครับผมมักสองหกสองสี่นี่แหละนะครับผมอ่ะตามนี้เลยพี่น้องครับผมขอพี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมเนาะอ่าขอพี่น้องทุกท่านโชคดีไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม